สามวันนะ มาสามคืนจับได้สามคืน ในคืนที่สาม มนุษย์คนนี้เนี่ยก็บอกกับอบูฮุรอยเราะห์ซึ่งอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยเป็นซอฮาบะห์หรือสหายของท่านนบีมุฮัมมัดเป็นผู้ที่ศรัทธาในศาสนาอิสลาม ก็มาบอกกับท่านนบีจับนะจับมัน เพื่อที่จะมาส่งกับท่านนบี ปรากฏว่าชายผู้นี้นะครับบุคคลผู้นี้ได้บอกกับท่านอบูฮุรอยเราะห์ว่า อิซาอาไวตาอิลาฟิรอชิกะ เมื่อท่านเนี่ย นะครับล้มตัวนอน นะครับฟะกะเราะอายะตันกุรซีท่านจงอ่านอายะกุรซี อายะกุรซีก็คืออายะที่อยู่ใน สุเราะห์บะเกาะเราะห์นะครับ แล้วก็เป็นอายะซึ่ง นะเป็นอายะซึ่ง สามารถป้องกันให้พ้นจากชัยฏอน นะพ้นจากชัยฏอนเวลาตอนนอนเนี่ยชัยฏอนก็จะไม่มารังควานชัยฏอนก็จะไม่พี่น้องพี่น้องเคยได้ยินไหมครับสมัยก่อนเราบอกว่าผีอำผีอำเนี่ย ยินอำหรือชัยฏอนมันอำมันมันมากดเรากระดุกกระเดี้ยวไม่ได้ อันนั้นหมายรวมว่า ชัยฏอนหรือว่ายินกาเฟรเนี่ยครับมากดทับเราเพราะมันเป็นสิ่งอารูปเราไม่สามารถมองมันเห็นได้ แต่ว่าชายคนนี้บอกกับท่านอบูฮุรอยเราะห์ว่าเมื่อท่านจะล้มตัวนอนท่านอ่านอายะกุรซีนะ ลันยาซาละอะลัยกะมินัลลอฮาฟิซุน ถ้าหากว่าอ่านอายะกุรซีหรือบทว่าด้วยเรื่องอ่านกุรซีนี่นะครับ กุรซีนี่นะครับ อัลลอฮ์จะปกป้องรักษาเจ้ารักษาคนอ่าน วะลา วะลายะกะรอบุกะชัยฏอนุนและชัยฏอนก็จะไม่เข้าใกล้ฮัตตายุสบิฮะ จนกระทั่งถึงเช้าเลย ฟะกอละนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็กล่าวว่าซอดากอกะวะฮุวะกะซูบุนซากะชัยฏอน ท่านรู้ไหม สิ่งที่ ชายคนนี้บอกเนี่ยนะครับเขาเป็นคนโกหกแต่เรื่องนี้เขาเป็นคนพูดจริง เขาพูดจริงแต่เขาเป็นคนโกหกและรู้ไหมว่าชายคนที่มาขโมยของแล้วก็มาบอกกับเจ้าเคล็ดลับที่ป้องกันไม่ให้พ้นจากชัยฏอนหรือมารร้ายเนี่ยนั่นก็คือเขาผู้นี้เป็น ชัยฏอนหรือยินผู้ปฏิเสธซึ่งแปลงร่างมาเป็นมนุษย์ หลักฐานตรงนี้เนี่ยบอกให้รู้ว่า ยินหรือชัยฏอนนั้นสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ สามารถในในคำสอนอื่นในบทบัญญัติอื่นนะครับในหะดีษคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศาสดามุฮัมมัดเนี่ยได้บอกอีกด้วยว่ายังแปลงร่างเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ บางทีเราขับรถไปนี่นะครับพี่น้อง แล้วก็มันมีหมาดำวิ่งตัดหน้าเนี่ย ให้รู้นะครับบางทีเนี่ยมันไม่ใช่หมาดำนะครับ แต่มันเป็นยินหรือชัยฏอนที่แปลงร่างมาเป็นหมาหรือว่าสุนัขดำเพื่อที่จะมาหลอกเราให้เราเนี่ยเกิดอาจจะลดความลดเฉยฉายไปแล้วเราก็ต้องทำบุญเราต้องเอาอะไรมาวางไว้ที่นั่นเราต้องมาขอขมาสถานที่นั่นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดหลักการศาสนาอิสลามอย่างสิ้นเชิง